ไอสัตว์มันตายแล้วแล้วแกทําไงต่อไปวะเราก็ต้องหาพยานเชื่อมโยงระหว่างไอสัตว์กับนายคมสันฉันเชื่อว่าทุกอย่างต้องกระจ่างจะจันคิดว่าเพลยังไม่ตายถ้าตายแล้วอ่ะเราก็ต้องพบศพสิวะฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันไอเพลินเนี่ยมันลูกทะเลมันไม่ตายง่ายๆหรอกใช่ใช่ขอถามให้หน่อยแกอยากให้เพลินตายหรือรอดก็ต้องอยากให้รอดสิวะเพราะว่าเพลินเนี่ยเป็นคนเดียวนะ ที่จะเชื่อมเรื่องราวทั้งหมดไอชานฉันเนี่ยแยกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานได้ด้วยนี่เจ๊ขานี่เจ๊เป็นอะไรบ้างเขาเนี่ยั <ทำ S 2> นนีถ้าแกรักใครแล้วเขาไม่มีใจให้แกเลยอะอจะทำยังไงหรอก็ทำใจสิคบเจ๊ยากเลยถ้าฉันทำใจก็เท่ากับว่าฉันยอมแพ้น่ะสิ โหเจคขะเรื่องความรักนะคะเจนเนี่ไม่ค่อยสัมผัสเท่าไหร่หรอกค่ะแต่เจนเนี่คิดว่านะเราอ่ะควรจะเลือกรักคนที่เขารักเราดีกว่า mm hmm. อย่างนั้นนลนะ mm hmm. เราต้องไม่ต้องเสียเวลางอนง้องกันแบบเนี้ mm hmm. เสียเวลาเปล่าๆเจนี่ถ้าฉันรักใครนะฉันไม่คิดว่ามามัวเสียเวลา mm hmm. เสียใจอะไรหรอก mm hmm. นีนก่นั่นเจนนี่ อันนี้ไปด้วยนะพลินก็ชอบกินโอ้โยเจ๊ขาอันนู้นก็ชอบกินนี่ก็ชอบกินพี่เพลินก็ชอบกินหมดเลค่ะตลาดเนี้ยแหมเอาต้องถลกร้อมาคนดีไหมคะมันางเจ๊นี่ไม่ได้อะไรอะไรโอ้โหบนไม่ได้แก่อยู่ได้เอาไปด้วยนะปลาลิ้นหมาเพลินเขาชอบอือปลาลิ้นหมาแงะเอ๋เงินมาแล้วนะคะเจ๊ก็ด้วยโอ้โเฮ้ยปลาอะไรเนี่ย กินแล้วปากเขาเหมือนหมาล่าเริงจริงนะครับคุณน้อยมาเร็วกว่าที่คิดวันนี้จ้ะแกอีเขามสันงอย่าลูกฉันขึ้นมานะได้ยินไหมลูจกจ่าสบายดีจ่าไม่ต้องเป็นห่วงไว้ลุก่อนดีกว่า เราจะได้คุณกชนถนัดถนัดพี่แกต้องการอะไรสายของฉันรายงานมาว่าไอ้เพลินมันยังมีชีวิตอยู่ฉันอยากได้ความร่วมมือจากจากความร่วมมืออะไร จากกำจัดไอ้เพลินได้จากก็จะได้ลูกของจากคืนเฮ้ย <Hey! S 1> พอเมื่ก่อนโตพอที่จะทําให้ชีวิตของจา่าสบายๆบบไปตลอดชีวิตแต่ว่าฉันจะทําได้ยังไงฉันเป็นตํารวจนะฉันไม่ใช่พวกนักขายาหรือว่กฆาตกรจ่าลองคิดดูตํารวจยิงผู้ร้าย ถือว่าเป็นการวิสามันไม่ใช่คาตรกรรมหรือว่าฆาตรกรถ้าจากกำจัดไอ้เพลินได้เราสองคนจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆจากก็ได้ลูกของจากคืนพร้อมเงินก้อนโตจากลองคิดดูหรือว่าจ่าอยากให้พวกกองสงชายจาับลูกของจากเขาคู่ก็ตามใจ ตามให้นะคะฉันไปด้วยแล้วถ้าเจอเพลินเมื่อไหร่เนี่ยจับได้เลยนะจ๊ะเพลน,นไ, <c oughs> ไหนอะคะเห <c oughs> ็นแั้วนึกจับมาก่อนเลยะครับโกหกมันไม่ดีนะเจนี่ <c oughs> ตกนรกแน่นอน <c oughs> เพลินอ,อ,อยู่ไหนเจนี่ <c oughs> เงินไหนอะครับกองนี่ไม่รู้จักหรอกฮะฉันไม่เป็นไรพาฉันไปหาเจ้าอ้อยแล้วกัน เจีนี่ก็ได้ค่ะใช่จ่ายเช่าในะโอ๊โย ขอบใจมากนะเจ้ออ้ยที่ช่วยเหลือผมเพลินอ้อยบอกแล้วเงวไม่ต้องขอบใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรของเพลินอะ ทุกอย่างอา้อยเต็มใจทำให้เสมอนะผมอยากกลับบ้านไม่ได้นะเพลินถ้าเพลินกลับไปตอนนี้มีหวังเจนี่ห้องจะอ้อยอยู่ที่ไหนโถผู้ก,กองตูจะไม่รู้ได้ไง่ะครว่าเจอยู่ที่ไหนไปแล้วเพลินผู้ก,กองมาทำยังไงดี ผู้ก,กองรูได้ยังไงวอาเพลินอยู่ที่เนี่ยผมไม่ได้ทำผิดอะไรให้มันรู้กันไปเลยดีกว่าพอกอยุดไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเอาอย่างนี้อ้อยมีวิธีของอ้อย ชาเจ้อยผูกองมีธุระอะไรกับฉันหรอคะเพลินอยู่ไหนครับเจ้า้อยก็เพลินตายไปแล้วไม่ใช่หรอครับผู้กองผู้ก,กองอย่าบอกนะคะว่าผู้กองเจอเพลินแล้วอ่ะอย่ากโกหกผมนะครับบอกัมซะดีๆว่าเพลินอยู่ไหนแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ง้ผมคนนะตามสบายอาวเร็เร็วอย่าไม่ทันเเร็วเร็เร็วเเร็วเร็วเร็วเวเร็เร็ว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 วเรเร็วเรร็วเร็เร็วร็วเร็วร็วเร็วร็วเร็เร็วร็วเร็วเร็วเร็วรเร็วเเร็วเร็ร็วเร็เร็วเวเร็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 วเร อยากดูไหมล่ะอบอกว่าเดี๋ยวนี้นะว่าเอาไอ้เพลินไปซ่อมที่ไหนอะไรกันจา่าเพลินอะไรเฮ้ยตอบสิตอบเลยถ้าจ่าตอบฉันนะอย่าหวังว่าจะได้ออกจากร้านนี้แล้ววันนี้จ่าจะได้เห็นดีกันว่ากัน ก็มีมือบีตีเหมือนกันหนยจ่าทำอะไรอ่ะผมบอกให้จ่ามาตรวจคนไม่ได้จ่ามาค่มขู่คนอื่นไม่พบอะไรครับ น้อยครับคุณทำแบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับเพลินนะครับฉันทำอะไรครับผู้กองผู้กองก็เห็นอยู่ว่าเพลินไม่ได้อยู่ที่นี่คุณไม่เข้าใจผมอะคุณต่างหากละ่ะที่ไม่เข้าใจฉันคุณน้อยคุณจำไว้เลยนะแล้วคุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณทําในวันนี้มากที่สุด 그저그지만그지만뭔지 ใครจะมาใครจะมาดูแลรอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังไว้แค่นี้แค่ได้พบจูชายพร้อมจะมาไม่สุดมาวนเวียนเธออย่ามีเงียบอย่ามเงียบเป็น,นยนังไงครับผู้กองดูซะให้พอใจเดี๋ยวจะหาว่าฉันนะไม่ให้ความร่วมมือพวกเรากลับ ว่าผู้กองให้ทายแล้วจากเสกจะกลัวนะเว้ยจากก็ผู้กองก็ได้แค่ทายแล้วคะให้ได้ตัวแล้วก็หวัวใจจะอ้ายเลยแหละจะัวน,นี้คือเฟือ ว่าเจ้อ้อยมีพิรุษนะครับม,ระะมีพิรุษยังไงอะจ๊ะก็ผมเห็นผ้าพันแผลเปื้อนเลือดกองอยู่ในห้องแต่เราไม่เห็นตัวในเพลนี่ครับแต่ผมว่าเราควรจะต้องจับตาดูเจ้อ้อยเป็นพิเศษนะครับทำไมจ่าถึงอยากได้ตัวในเพลคนนี้เป็นพิเศษจังนะเออคือไอ้เพลน่ะมันเป็นผู้ร้ายนะครับแล้วเราก็ควรที่จะต้องทําตามหน้าที่ครับ จริงของจ่านะจ่าเนี่เป็นตำรวจที่ดีมากเลยนะมีความรับผิดชอบมากเลย